สวัสดีค่ะ Good morning everybody เด็กๆ เจอกันแล้วนะคะ
เจอกันอีกแล้วนะคะเด็กๆครูว่านกับครูแอม
อ่า เด็กๆ คะครั้งที่แล้วใช่ไหมคะ คุณครูสอนทักษะการวิ่งนะคะ วิธีการออกตัวใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราก็จะมาวิ่งเหมือนเดิม แต่เราจะเป็นการวิ่งระยะสั้น สิบ เมตรนะคะ วิ่งแบบไหน วิ่งท่าไหน เราไปดูกันค่ะ แต่ก่อนอื่น เราต้องมาวอร์มร่างกายเพื่อยืดกล้ามเนื้อนะคะ ไม่งั้นตะคริวกินแน่ๆเลย
อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่า เด็กๆ
ดูนะคะ อ่า
อ่า เด็กๆชูมือขึ้น อ่า นับหนึ่งถึงสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าเด็กๆนะคะ เอียงตัวไปค่ะ
นับสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบค่ะ อ่า ขวามือนับสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า
ทีนี้หมุนหัวไหล่บ้างดีกว่าครูว่า
อ่าต่อไปเด็กๆเอามือจับไหล่อ่าหมุนไหล่สิบครั้ง
ค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบทีนี้เราหมุนเอวกันดีกว่า ซ้อมท่าฮูลาฮูปไว้นะคะกางขาจับเอวค่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าท่าต่อไปนะคะ จับเข่าค่ะเด็กๆ เอามือจับเข่าเหมือนเดิมนับเข่าสิบครั้ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าสะบัดข้อมือ
อ่าสะบัดข้อมือหน่อยเนาะสะบัดเลยค่ะอ่าเด็กๆ คะ คุณครูมีท่าแถมให้อีกหนึ่งท่านะคะ เด็กๆ เรามาดูท่ากันนะคะกางขามา นั่งลงเหมือนหัดนุมานทำอย่างนี้ ย่อขาเอามือจับเข่านะคะ หลังตรงและเด็กๆหันหน้าไปทางขวามือก่อนค่ะหนึ่งสองสามปึ๊บอ่านับหนึ่งถึงสิบ
ตัวไปด้านขวานับหนึ่งถึงสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า
ข้าง
แล้วบิดตัวไปด้านซ้ายนะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค เด็กๆ คะ เดี๋ยวคุณครูจะมาวิ่งให้เด็กๆดูนะคะโอ้แค่นี้ครูแอมยังเหนื่อยเลย แล้วเด็กๆ อยู่บ้านเด็กๆ จะทำเหนื่อยไหมเนี่ย เราไปดูกันนะคะ
อ่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะจำลองลู่วิ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าคุณครูวางกลวย อันนี้คือลู่วิ่งของเรา อ่า
นี่นะคะ เราจะแบ่งเป็นสองฝั่งนะคะ ลู่วิ่งฝั่งที่หนึ่ง ลู่วิ่งฝั่งที่สอง ไว้สำหรับเด็กๆวิ่ง แต่วันนี้คุณครูแอมวิ่งคนเดียว คุณครูจะอยู่ลู่วิ่งตรงนี้เพื่อเด็กๆจะได้เห็นนะคะ อ่าเด็กๆนะคะ ครั้งที่แล้ว เรามีการสอนทำท่าออกตัวไปแล้วนะคะ เราทำเหมือนเดิมเลย เด็กๆยืนเท้าคู่ ชิดกันแบบนี้นะคะ และเด็กๆก็ถอยขาเข้ามาหนึ่งขาอย่างนี้ และเด็กๆก็นั่งลง อย่างนี้ถูกไหมคะ กางปีกค่ะ บินค่ะ โน้มตัวลงไปข้างหน้า
อ่า
ปีกนกนะคะ โน้มตัวลงไปข้างหน้า
อันนี้เขาเรียกว่าท่าเข้าที่นะคะ อ่า ถ้าคุณครูบอกว่าระวังเด็กๆยกตูดขึ้นมองไปข้างหน้า
นี่ยกก้นขึ้นอย่างนี้นะคะ
อ่า ยกตูดขึ้นมา แล้วมองไปข้างหน้า อ่า แล้วฟังสัญญาณนกหวีด
เดี๋ยวคุณครูจะวิ่งให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ เชือกรองเท้าหลุดผูกก่อน เดี๋ยวสะดุดนะคะเด็กๆ อ่า ฮึบผูกให้แน่นเวลาวิ่งเราต้องใส่รองเท้ากีฬานะคะ อ่า เรายืนท่านี้นะคะ
อ่า เข้าที่
โอเค
อ่า ดูคุณครูแอมนะคะ ถ้าเข้าที่ ระวัง มองไปข้างหน้า
เด็กๆเป็นยังไงบ้างคะ ทำได้ไหม ครูเชื่อว่าเด็กๆต้องเป็นนักกีฬาและวิ่งเข้าเส้นชัยที่หนึ่งแน่นอนเลย
อ่า เด็กๆ อย่าลืมฝึกปฏิบัติแล้วถ่ายคลิปส่งวิดีโอมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
ใช
อ่า
่
สัปดาห์นี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าว่าคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรมาให้เด็กๆทำ อ่า เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย